อันยังวันนี้นะคะเมียก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ด้วยนะทุกคนติดพายุไต้ฝุ่นระดับ 9 ออกไปข้างนอกไม่ได้วันนี้ก็คงเป็นวันชิวๆแหละไหนๆก็แบบออกไปไหนไม่ได้ละงั้นมาดูห้องที่มีนาอยู่กันดีกว่าคือแบบว่ามันเวอร์วังอลังการมากนี่มีขนมให้ด้วยนะคะดูวิวดิ ว้าวแล้วก็ที่นี่นะเขาแบบ sustainable มากนะคะทุกคนเขารักโลกนะที่นี่เขาจะไม่มีขวดน้ำพลาสติกให้นะถ้าเรากินน้ำหมดเนี่ยเราต้องเอาน้ำอันเนี้ยไปเติมน้ำข้างนอกแล้วก็กลับมาโอเคก็มีนาก็อยากให้ดูความสวยงามนะคะมีนาก็น่าจะอยู่แค่ในโรงแรมนี่แหละก็เดี๋ยวมีนาน่าจะพาดูโรงแรมนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนะไปเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ มาเรามาเริ่มวันที่ 2 กันดีกว่า Ocean Park day 2 โอเคมีนาตัดสินใจแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเครื่องเล่นก็คือเดี๋ยวจะไป cable car เพื่อข้ามไปสวนสนุกไปเล่นเครื่องเล่นกันตรงข้างหน้านะคะทุกคนตรง map อะมันจะมี QR ให้เราโหลด map มานะก็คือแนะนำว่าให้โหลดมานะคะเพราะว่ามันจะดีขึ้นเยอะมากๆนะอะไร ร้อนมากทุกคน ตอนนี้นะคะมีนาก็นั่งอยู่บน cable car นะคะทุกคน มันสูงมากอ่ะมีเธอกิง โหเห็นแล้วอันนั้นแหละที่มีนาจะมาเล่นไม่คิดว่ามันจะสูงและตีลังกาขนาดนั้น มาถึงปุ๊บนะคะก็จะมีจุดชมวิวตรงนี้ โอเคทุกคนก็ไม่มี warm up นะเพราะว่าลงมาจาก cable car ใช่ไหมเดินลงมาปั๊บเลี้ยวมาทางนี้ปั๊บเราเจอ Hair Raiser เลย เราไม่ warm up อะไรกันเลยเหรอเราเล่นนี้เลยเหรอคือถ้าเล่นอันนี้มันเปียกไง ใช่เราเลยเล่นอันนู้นแทนเฮ้ยอันนี้น่าเล่นเหมือนกันนะแต่มันเปียกอะ หรือเราไปเล่นรางเล็กๆนั่นไหมไอ้สีน้ำเงินนั่นอะ My God มันแบบ คือมีนาเคยเล่นอันที่มันแบบไม่ได้แบบตีลังกามากอันเนี้ยตีลังกาเฮ้ยแต่มันสนุกนะทุกคนอันนี้มีนารู้สึกว่ามันก็วิววิวนะแต่ว่าคิดว่าเล่นได้นะคือหน้าตามันน่ากลัวนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะใช่สนุกค่ะนี้สนุกจ้า อันนี้คือชิลมาก สนุกอะจริงๆ อันเนี้ยมีนาว่าใครมาก็แบบสนุกนะ อันนี้มันชิล ชอบชอบ อันนี้recommend ว่าให้มาเล่น จัง ตอนนี้นะคะมีนาลองไปที่ Explorer R นะถ้าถามว่าทำไมไม่ไป Cable Car คนเรามันต้องมีเปลี่ยนอะไรบ้าง หัดเดินซะบ้างนะ ไม่ใช่เพราะกลัวความสูงจริงๆ รู้สึกว่าตรงนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีรถไฟนะ เดินลงไปข้างล่างนะ คืออันเหนื่อยๆเราเล่นมาเยอะแล้วนะ เราเล่นอัน soft ๆบ้างนะ ไม่พูดอะไรเยอะนะคะ มีนาขออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้มีนาอยู่นะคะ เด็กเยอะมาก น่ารักมาก น่ารักปุ๊กปิ๊กไปหมดเลยป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เย็นจัง เมื่อกี้ตอนที่มีนาเดินเข้ามาใช่ปะพี่พนักงานบอกว่าอันเนี้ยมันของเด็กนะ3 ถึง 11 ขวบเวลาบอกไม่เป็นไร จะเข้ามา อันนี้มันเป็นเหมือนมินิเกมเล็กๆทุกคน